สวัส
Pommes.
สวัสดีค่ะ หืม
Två, två för femton.
What
Pommes frites och strips.
น่ะ
Nej.
นี่เรามาห้างอีก้ากันค่ะ วันนี้ลูกสาวจะมาทานส้มตำด้วย
Okej.
เราก็มาช้อปปิ้งนิดนึง <laughs> เดินตามอ้าย ผู้ชายช้อปปิ้งน่ารักนะ
Kolla. Ta,
อุ้ย
ta kort och skicka till sen.
อ๋อฮะหูหมูสำหรับเอ่อสุนัขจ้ะ เคี้ยวกรุบกรุบกรอบกรอบมาซื้ออาหาร ซื้ออาหารให้สกูตเตอร์กับ
Där, där funkar inte skottet va? Tre stycken.
ยา ยอ
Ja.
กับอาหารของเจ้าแมวเหมียวครับ
Färdigt.
ค่ะ darling เดี๋ยวคนละลิตรแต่ซื้อไก่ค่ะ มีน่องไก่ขาไก่สะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้าถุงนะคะ แล้วก็อ่าหมูติดซี่โครงค่ะ จะไปอบนะคะ เอาแครอทไปผสมกับส้มตำนี่นะคะไอไออะไรนะรสดีฝรั่งอะค่ะ เนี่ยค่ะสามสิบสองโคนอ๋อเชิดโปตติสมันมันเทศค่ะ แล้วก็เราก็ซื้อสเปรดโคนกระหล่ำหัวแหลมนี่อร่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นของคุณแรมโบ้นะคะ แกได้มะม่วงให้สองลูกค่ะ อันนี้ผักกาดหอมจะไปเอาะไก่แล้วก็ทานกับส้มตำค่ะ
Kinakål. Tjing tjong tjall.
อืม
Oj, snabbis.
ฮ่าฮ่าได้ยามมาด้วย เช็คบิล ยะ รถมอมแมมมากเลย รถผู้บ่าวเนี่ย
Kyckling jättebillig.
ยะ <laughs> แกบอกทำไมไก่ถูก
Fläsk fem billigt.
เย็บย่ามให้นะคะ ประหยัดตังค์เยอะค่ะ ย่าม นี่ได้ได้นี้ด้วย ขาหมู
Ska du äta fläsklägg nu?
เดี๋ยวขาหมู
Nej. Kom. Kom. Nu är det trillar ut. De, åh,
อย่า
de goda.
อย่าอาร์ติกอสแอนซิกลิงอะไรอร่อยหมดเลยค่ะ
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ เดี๋ยวเตรียมอบไก่ก่อนค่ะ เราได้หัวคนรูทมาแทนส้มตำนะคะ แครอทด้วยมะม่วงค่ะ เดี๋ยวต้มเส้นขนมจีนก่อนค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมมาเก็บมะเขือเทศในสวน เอาไปใส่ส้มตำจ้า ได้สี่ลูกละเดี๋ยว แดดย้อนแสงเนาะ ใส่ส้มตำ นี่ก็มีลูกใหญ่อยู่นะ ลูกเล็กก็มีลูกเล็ก เก็บซะหน่อย กล้องชัดไหมเนี่ย กี่ลูกแล้วแปดลูก เก้า สิบ <laughs> สิบเอ็ดลูกโอเคแล้วเนาะ แต่พรุ่งนี้ เอาไว้คลุกต่อไป ดิบก็ยังมีนะคะ สูงสูงนู้นเอาไม่ถึงค่ะ ยื่นกล้องไปใกล้ๆนู้นเลย บนหลังคาค่ะ <laughs> โอ้ยมะเขือเทศลูกนี้ เห็นไหมคะ สีชมพูอองตองเด้อ อันนี้สีแดงอันนี้เอาเก็บไว้ก่อนจ้ะ เขือเทศรูปหัวใจ ได้แล้วจ้ะสิบเอ็ดลูก มะเขือเทศจ้ะเก็บมาสดๆเลย เส้นขูดแล้วเรียบร้อยกุ้งลวกแล้วจ้าขนมจีนต้มแล้ว เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า ผักกาดหอม ไม่ได้ทำคลิปตอนทำนะคะเพราะว่ารีบๆค่ะกลัวลูกหิว ค่ะลูกสาว เขาบอกเขาเขาจะมาทานข้าวเที่ยงด้วยตอนนี้บ่ายกว่าแล้วค่ะ ก็ ค่ะส้มตำหัวโคนรูทของเรานะคะก็ ดัดแปลงเป็นส้มตำมะละกอได้เลยค่ะเพราะว่าเขาติดใจในรสชาติไปแล้ว ส้มตำฝรั่ง <laughs> ไก่อบค่ะก็มีไก่สไปซี่อยู่สองชิ้นนะคะอาจจะสีแดงกว่า <laughs> ชิ้นอื่นหวังว่าสองพ่อลูกเขาไม่หยุบไม่หยิบผิด เสียงลูกสาว นี่ขนมจีนค่ะ ผักของเราแช่น้ำเย็นสดๆเลยค่ะตอนนี้ กรอบ
Det är ju inte det.
อืมเดี๋ยวขอจัดโต๊ะก่อน Darling färdig mat
Mm.
อืม
Ska jag hjälpa?
Ja
Roy Mac Mac säkert.
Jag vet inte kanske
Ja, säkert.
อาจจะไม่อร่อยก็ได้เพราะ
Alltid.
อืมอืม
Alltid. Mm.
เขาบอกมัน säkert คืออร่อย อร่อย alltid คืออร่อยตลอดเวลาอยู่แล้ว พ่อยกส้มตำกับไก่ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวผักกาดหอมเอาผักดีกว่าเพราะว่าถือกล้องมือหนึ่งนะคะ
Med benen. Men jävlar vad benen det var. Och så var de så
ไปดูคุณตากับคุณแม่ทานกันนะครับ
Men min var typ lite smaklös tyckte jag. Var inte så jätte jättefin.
Mm.
อุ๊ย
Men eh,
คุณตาหมดไปแล้วครับหนึ่งจาน
men hans var riktigt, riktigt bra.
ของยายยังไม่ได้เจ๊ะเลย
Mm.
Som tur var smakade jag inte hans förrän efteråt.
ของแม่หมดไปแล้ว
Mm, jag ätit upp din.
Mm.
Mm.
Jag vägrade smaka innan för jag kände att mitt var lite smaklöst.
Mm. Många bebisar i Thailand. <laughs>
Mm.
Som är singel. Jag ligger och tittar nyheter och,
เดี๋ยวผักกาดหอม จะทานก่อนนะคะ
och Nyhetsmorgon på morgonen.
นี่ก็ พ่อเขากับลูกเขาทานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันค่ะขอทานแป๊บหนึ่งก่อน
Mm.
ทัก
Film. Aha.
ฟิล์ม
Eller hur?
เก็บภาพ
Titta.
ใบไม้กำลังสวยงามวินวิน
Mm.
วินวินสกูตเตอร์กับเจ้ามามาเฟีย
Vet du vad detta är, älskling?
วะ
Vet du vad det är för buske?
Jag vet inte.
Nu ser han dig igen, pappa.
Aha.
Jag log ju precis.
Kolla här.
แต่ละตัว
Kom, Raffe. Kom Raffe. Ja, just det. Kom. Jag ska bara kolla här.
หมาแมวแต่ละตัวบ้านนี้ ไอ้เจ้านั้นเขาอยู่คอนโดนะ
Mm. Visst är det också Hasse? Visst är det också Hasse? Vägen här. Faktiskt skulle hittat en nöt här. Jag är med bra där. Har såna hänger på den.
Har du bajsat eller?
พ่อลูกน่ารัก
Ja, morfar. Sköt
เตะก้นไอ้มาเฟียสักหน่อยสิ
Ja, solen går ner.
Mm, jag tänkte bara som gick ut och så fan jag tror han är för mycket men det är
Ja.
หูยมันแข็งแรงมาก ดูดูดูมันดึง ดูมันดึง
Jag tror det var en sån. Jag tror de kan göra så när de blir lite nervösa också.
Han är nervös.
Men det var så viktigt.
ทำความสะอาดที่ แล้วก็
Ja, jag är ju små.
ลูกสาวพาลูกเขามาดูไอ้บ้านน้อยนะ เล็กสตูกะ
Ja, då. Det var den, nu har vi ju.
เดี๋ยวปีนวะป๊าป๊า
Ja.
โอ้ยหันเยตสตาร์คคนละป๊าบินแต่ดีใจค่ะ ทำความสะอาดที่ตรง นี้
Ja, de har nu.
Vad sa du?
Det är ju inget störfält.
ที่ตรงนี้ที่ผัก กาดหอมทำ
Så vi kan lära hem.
เก็บกวาดทำความ สะอาดครั้งแรกนะคะ
Den ser ut, ja, men det är den kanske.
โอ้ย เห็ดค่ะ
Det är nej.
Mikrovågsugnen har gått sönder.
เห็ดค่ะตอนนี้น้ำมาแล้วนะคะ
Har han gått sönder? Ja.
ผักกาดหอมเก็บกวาดด้านบนแล้ว
Vad hittade du det?
โอ้ย เห็ดมาเยอะเลย เห็ดอะไรบ้างเนี่ย อย่าบอกนะว่าปลูกปีนี้เห็ดมาแล้วเนี่ย นี่ก็มี
Där.
<laughs> โอ้ย
Ta någon.
Det är inget sånt. Nej. Ja, det var jävlar man har ju inte
เขาดูใน เฟซบุ๊ก ค่ะ ว่าผักกาดหอม เก็บ
Det var bra utan.
ที่เก็บกวาดสวยพากันมา นี่เดี๋ยวผักกาดหอมจะทำฝายเล็กๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บกวาด เพราะว่าด้านบนผักกาดหอมเริ่มทำแล้ว อันนี้เป็นส่วนด้านล่างนะ
Träckt in i.
น้ำมาแล้ว
I det lilla.
เห็นไหมคะ
Sen ser det där lite så.
โอ้ย สดชื่นค่ะ
Den... Eh...
เห็ด เห็ดขึ้นเต็มตอเลย เอาเชื้อเห็ดลงทั้งหมดแล้วนะคะ ป่าเนี้ย
Kan du leka här jättemycket?
นู่นหลังคาบ้านตรงแสงสาดส่องค่ะ
Oj,
<laughs>
glömde svampen.
วอดปะปะ
Ja, svamp.
เอ้ย คนล่ะ
Två stycken.
โอ้ย พ่อบอกว่าไปดูเห็ดหน่อย โอ้โห ว้าว เอ บรูนซบปะปะ
Är det bara så?
ยา บรูนซบ อืมสปอระ
Mm.
บรูนซบ ไอเห็ดสีน้ำตาลจ้ะ นี่
Jag körde över en svamp också.
Ah.
เห็ดก้อนนี้ก็
Så,
นี่ค่ะ ป่ะ <laughs>